และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับพี่อารีโอ้โหสวัสดีครับผมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
แตงกวาเป็นไร
ไม่สบาย
ไม่สบาย อึ้งเอาเป็นว่าเราให้พี่อารีแนะนำตัวเองนิดนึงได้
สวัสดีครับผมชื่ออาลีโน่นะครับเป็นนักมายากลประเภท street perform หรือว่าการแสดงประเภทการใช้ทักษะของมือมีด้วยกันหลายอย่างนะครับแสดงอยู่ในวงการมายากลกายกรรมละครใบ้ juggling entertain มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แล้วก็เป็นมีโอกาสได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับไปแสดง street performer ในงาน Street Art Festival Around the World นะครับในหลายต่อหลายประเทศซึ่งล่าสุดก็กลับมาจากประเทศเกาหลีนะครับ
กลเมื่อกี้ค่ะที่พี่อารีเล่นคือกลอะไรอะคะ
อ๋อ อ๋อการแสดงอันนี้เขาเรียกว่าประเภท stage หรือว่าการแสดงบนเวทีแบบดูไกลๆใช้ทักษะแบบของใหญ่ๆกว้างๆมองเห็นได้อย่างชัดเจนอารมณ์นั้นนะครับ
อ๋อ อ๋อดูไกล
แล้วมายากลที่พี่เล่นเนี่ยพี่ฝึกมานานไหมครับผม
ก็การแสดงมายากลในยุคที่ผมศึกษาเนี่ยใช้เวลาการฝึกและการเรียนรู้ค่อนข้างนานกว่ายุคนี้เพราะว่าโอกาสของโลกาภิวัตน์มันเปิดกว้างได้น้อยกว่ายุคนี้ครับ
ๆอืม
แล้วมีอะไรที่แบบเป็นแรงบันดาลใจที่แบบรู้สึกว่าต้องเล่นมัน
เออนะจริงๆแล้วเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยเท่าคุณนี่ก็อยากจะเล่นเป็นจีบสาวนี่แหละ
โอ้ยตายละ
อยากจะเล่นเป็นจีบสาว
เข้าทางอาร์ตได้มีคนคะพี่อารี
หนึ่ง
สามารถ
พี่
สอง
ทำไม
ครับตอบดีๆนะครับแฟนพี่อยู่ตรงนั้นนะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายังไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้แล้วแล้วนั่นนะคะคืออะไร
นับซะเยอะ แล้วอย่างหนูเนี่ยหนูโง่มากมายากลไม่เคยรู้จักมาก่อนมายากลนี่มันมีกี่ประเภทคะพี่อารี
มายากลมีหลายประเภท
ค่ะ
มีมายากลแบบดูในระยะไกลก็อย่างเช่น
อ๋อเมื่อกี้
ผมเล่นเมื่อกี้นี้
อืม
แบบที่เราเห็นกันตามคอนเสิร์ตหรืออะไรคือมายากลเขาเรียก illusion หรือว่ากลใหญ่ซึ่งใหญ่ขึ้นไปอีกอุปกรณ์ขนาดใหญ่
อ๋อ
แบบตัดตัวอะไรอย่างเงี้ยตัวลอยอย่างเงี้ยใช่
โอ้ อะไรพวกนั้นครับ
อ๋อมันก็จะยากขึ้นมาอีก
ไหมครับผม
ครับอย่างเช่นแบบที่เรารู้จักกันคุณเดวิดซัตตเฟอร์ฟิลนะฮะ
step นึง
อ๋อ พี่ว่ายน้ำเล่นกับผมหน่อยไหมเผื่อจะตื่นขึ้นมา
ก็ก็ก็
คราวนี้ก็เลยบีบ scope ลงมา
อ่า
ที่เราแบบเดินทางสะดวกทำการแสดงแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับคนดูก็คือมายากลแบบ
ก็จะ
stand up แล้วจริงๆแล้วเนี่ยกลที่ยากที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่กลที่ยิ่งใหญ่กลับกลายเป็นกลที่เล็กแล้วก็แบบดูกันได้ประชิดตัว
อืม อ๋อยิ่งที่มันดูใกล้ๆนี่มันยิ่งยาก
ฮะ ก็เรียกว่ามายากลในระยะใกล้
ใกล้เลย
หรือว่ามายากลการใช้ทักษะของมือนะครับ
แล้ว
โอ้ย
อย่างหัวใจอะคะหัวใจสำคัญของการเป็นนักมายากล
อ๋อ หัวใจของนักมายากลเนี่ยมีทั้งหมดหลายข้อแต่แบ่งออกได้เป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ารวมแล้วอย่าเล่นให้จับได้
มีข้อเดียว
อืม
แค่นั้น
ก็คือเราต้องเล่นให้ยังไงก็ได้แล้วแต่แต่อย่าจับได้เท่านั้นแหละ
ครับ ครับวิธีการไม่ให้จับได้ก็คือเวลาเล่นก็อย่าให้คนดูเอาของไปจับเขาจะได้จับไม่ได้
ผมว่าอย่าเล่นเลยดีกว่านะครับก็ยังจับได้ แต่ที่สำคัญนะจะบอกว่าไหนๆเราก็อยู่กับพี่อารีแบบบรมอาจารย์แบบขั้นเทพแล้ว
ครับ ครับ
ผมอยากจะให้พี่อารีช่วยผมอย่างหนึ่ง
สวัสดีครับ ได้
ผมอยากจีบสาวได้
นั่นไง
พี่อารีช่วยสอนแม่ก็แบบจีบสาวได้ไหม
มา โอ้ยมีด้วยกันหลายแบบ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบหก อย่าง
จัดไปเอาเป็นว่าช่วงหน้าใครที่อยากจะจีบสาวได้แล้วก็ห้ามพลาดเลยนะครับแล้วเจอกัน
โอ้
อะไร
จีบฉัน
จีบ โอ้ไม่ต้องสนใจช่วงหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบายเจอกันช่วงหน้า
ก็บอกแล้วว่าอยู่กันมาตั้งนานจะมาจีบอะไรอ่ะ
พี่ครับไปอย่าไปสนใจครับผม
อาร์ตบอกแล้วว่าเป็นพี่ไม่ต้องมาจีบสวย
sayplay by Playpark. sayplay by Playpark.
กลับมาแล้วนะคะกับช่วงโดนมาเล่น
โสดมาเล่นนะครับผมและช่วงนี้เราก็อยู่กับพี่อารีอีกแล้ว
ครับ
ที่บอกไว้ว่าพี่อาลีจะมาสอนมายากลอย่างนี้ดีกว่าค่ะให้พี่อาลีสอนตั้งแต่กลง่าย
อ่าฮะ
ไปยากไปยากมากยากสุดยากมากเนี่ยได้ไหมคะ
อื มได้ครับอ่าเอากลง่ายๆก่อนนะอย่างเช่นกลมือเวลาจับหมุนแล้วมันจะดังอย่างนี้ได้
พี่อาลี ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ตอนที่ดูอยู่อย่าเพิ่งฝึกเองนะฮะเพราะว่าอันนี้มันมันมีเทคนิคนะครับอันตรายนะครับเดี๋ยวนิ้วจะ
เออ
ครับ
หักเอา
คอคอเครือกระดูกอะเนาะ
มันเป็นเทคนิค มันเป็นเทคนิคคราวนี้พอเริ่มแสดงกับมือเราได้แล้วเนี่ยงั้นเดี๋ยวผมแสดงกับอุปกรณ์
ไม่ได้
ที่หาง่ายก่อนอันนี้ยางรัด
อย่างอื่น
อย่างละผม
ผม
อ่าเหมือนที่บ้านหนูเลยอ่ะ
ยางรัดผม อ่าลองตรวจดูก่อนอันนี้สีเหลืองอันนี้สีแดงครับ เชื่อไหมเนี่ยเวลาจับเอาไว้ปลายนิ้วนะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยกำเอาไว้พอเขย่าวึบวึบมันย้ายมานิ้วกลางกับนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยได้เนี่ย
ยืดจริงๆค่ะ อ่า เอ้า ตายละ
คราวนี้เราสามารถเช็คดูได้ถ้าแบบเป็นสองเส้นเนี่ยสีเหลืองสีแดงพอเขย่า มันเข้าไปหากันได้ข้างในระหว่างตรงกลางพอขยับอย่างนี้
อ่า
เนี่ยมันจะวิ่งออกมาจากกันได้
เดี๋ยวเพิ่งนะ
แต่ถ้า อันนี้เป็นแบบง่ายถ้าทำอย่างเงี้ยกว่าจะไขว้ไปไขว้มาเนี่ยประมาณหลายนาที
อ๋อ อ่า
แต่ถ้าฝึกมาแล้วแบบมายากลใช้ทักษะมือเนี่ยก็แค่เขย่า เนี่ยมันจะเข้าไปหากันอย่างนี้เลย
เร็วไปไหม
ฮะงั้นผมเล่นแบบช้าๆให้ดูนะครับ
ช้าช้า
เข้าใจหรือยังครับ
นี่ช้าแล้วเหรอครับ
นี่ช้าแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
เอาล่ะพอไปไวๆก็อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ
อ๋อมันต้องใช้ความไว
เนี่ย นิดหนึ่งอ่าเดี๋ยว
นิดหนึ่ง